จบจบ จบ จบจบ จบจบ เฮ้บเฮ้บ คุณผู้ชมเห็นไหมนี่คือเกมอะไร อาไอ อา ไอ อาไออาไอ นี่คือภาคสาม เราจะมาอำลาภาคสาม จบจบ อ่าฮะกราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมเราจะมาอำลาภาคสามกันนะคุณผู้ชมครับ อ่าเนื่องจากว่าภาคสี่เนี่ยจะออกแล้วนะครับเราจะ delete แล้วก็ อ่าทำการเริ่มใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นำมาฮ่าฮ่าฮ่า จบไอ้นี่มึงยิ้มอะไรวะเนี่ยพี่ แหมพี่หนวดพี่หนวดพี่หนวดมาเลยพี่หนวดอ๋อหอย อืมเอาเป็นอ่า T E R หรือเปล่า อ่า สามแล้วกันนะครับนี่โห จับไปเลยครับจับไปเลยอันนี้คือ อ่าอันนี้แล้วกันไป เปิดซิงค์ไอคาวเรียบร้อย จัดไปจัดไป ไอ เอส โอ นะครับผม กดสตาร์ทไปโอ้ยไม่ได้เล่นนาน จบ โหกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปปิดเสียงเพลงก่อนไม่รู้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเดี๋ยวพระเจ้าเออ มาแล้ว อ๋อเช้าที่แสนสดใส โอ้สวัสดีครับ โย่ บรรยากาศที่แสนสดใสกลับมาแล้วโอ้ย เราจะมาเล่นเพื่ออำลานะครับคุณผู้ชมครับเพื่ออำลานะครับผม เพราะว่าภาคสี่จะออกแล้วผมลาก่อนเว้ยไอ้น้องชายภาคสาม เองทำให้พี่มีวันนี้เลยน้องชายเอ้ย ขอบคุณมากแล้วนะผม โอ้ย รับงานนะครับคุณผู้ชม โอ้ยบรรยากาศเก่าๆเดิมๆกลับมาแล้วคุณผู้ชม แม่ นี่เป็นไงโอ้โหเดี๋ยวดู setting หน่อยโอ้โห นี่คืออะไรวะเนี่ย อ่า music มึงไม่ต้องเปิดเลยพี่ <laughs> music ไม่ต้องเปิดครับผม กราฟิกเอาสูงๆเลยนะมา โอเคมีแต่ไม่มีแต่เหรอเขาจะสอนให้เราเดินหน้านะครับผมอ่ะเดินหน้าสักหน่อยเดินหน้าผมเล่นบน iPhone สิบห้า Pro เลยแล้วกันนะครับ เอาเขาสอนให้เราเลี้ยวเขาสอนให้เราเลี้ยว เดินหน้าเธอละมึงจะสอนทำไมก่อนเรื่องแค่นี้เอง เอาวิธีเล่นเริ่มเล่นตั้งแต่แรกแล้วกันนะครับมาวิธีนี้เขาบอกว่าให้เรารถมาจอดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผม วิ่งเลยไปหน่อยเขาบอกให้เราเอารถมาจอดไว้ตรงนี้แล้วกันนะผม เออโอเคประมาณนี้ประมาณนี้ จากนั้นก็จะ อ่าเขาจะให้เรา รับงานอีกนะครับ เขาบอกให้เรากดที่ map map ค้างแล้วกันนะครับ แล้วก็ให้ mark ไปที่บ้านแล้วกันนะครับคุณผู้ชม mark ไปที่บ้านแล้วกันนะครับ นี่ mark ไปที่บ้านนะ ผมว่าเขาดูเริ่มเล่นเป็นหมดแล้วล่ะ มีคนคอมเมนต์บอกว่า ผมชอบมากเลยพี่ พี่ทำให้ผมแบบว่าเล่นเกมนี้ตามพี่เป็นนะครับ อ่าแล้วจากนั้นเราก็เปิดไฟนะครับ เปิดไฟเห็นไหมมันจะมีสีเหลืองๆบอกอยู่โอ้ไม่ต้องบอกแล้วเพราะว่าเกมบอกมาหลายปีแล้วนะครับผม แล้วก็วิ่งตาม map ไปได้เลยนะครับผม ไปเลยไปเลย ไปเลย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  ไม่รู้ภาพมันคมหรือเปล่านะน่าจะชัดอยู่มั้งชัดได้แค่นี้แหละเออโทษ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 หำหำหำ อุ้ยโดนไปสามร้อยเลยพระเจ้าเงินมีห้าหมื่นกว่าเอง โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วผมมาแล้วพี่ผมมาแล้ว ผมกลับมาแล้วแค่นั้นแหละสวัสดีครับพี่ พี่คิดถึงผมหรือเปล่าพี่สมัยก่อนผมนี่เล่นเกมนี้ประจำนะพี่นะ สมัยก่อนนะผมอยู่กับพี่ประจำเข้าใจไหม โอ้โหมันมัวแต่ดูจอพระเจ้าสมัยก่อนนะผมดูผมอยู่กับพี่ประจำพี่จำผมได้ไหมอ่ะ พี่จำผมได้หรือเปล่านะครับผม โอ้โหแม่งโดนไฟแดงอยู่แล้ว พี่จำผมได้ไหม โดนแต่ไฟแดงไว้เฮ้ยไฟเขียวพอดีไฟเหลืองพอดี มาแล้วครับมาแล้วนี่คือบ้านของเรานะครับ อุ้ยโอ้โหแม่งโอ้โหโดนกี่บาทแล้วเนี่ย เป็นพันแล้วมั้งเนี่ย มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับ อ่าแล้วเราก็กดตรงอ่ารูปงานนะครับแล้วก็กด get up ไป นี่คือมุมมองภายในแล้วกันนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่เป็นไงโอ้บรรยากาศที่แบบว่าคิดถึงคิดถึงนะครับผม คิดถึงคิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับผม สมัยก่อนผม พูดไม่คล่องขนาดนี้นะผมโหเล่นแบบนานมากสมัยก่อนนะคุณผู้ชม ผมเล่นมาหลายปีมากนะสำหรับเกมนี้ ก็ เราได้เงินสองพันว่ะไอ้ที่หักไปเมื่อกี้แหละ อ่า ต่อไปนะครับ มันนี่ แป๊บบรรยากาศที่แสนสดใสหืยสดใสจ้าดอ่าแตะหน้าจอไป หลังคาแตกไอ้นายเห็นไหมนั่นน่ะหลังคามันแตกพวกนายเห็นไหม เออฉันบอกให้เองซ่อมเองทำไมไม่ซ่อม นะผม โอเค อ่าแล้วเราก็จะทำการอ่าซ่อมมันไปนะครับ เออ ซ่อมไปซ่อมไป นี่เองเห็นไหมเองเห็นไหมตรงนี้มันจะมีพัสดุที่ฉันทำการสั่งซื้อมาเองมาเอาตรงนี้ไปแล้วกันนะไอ้พวกหนู นะครับผม อ่าแล้วก็เดินทางไป ปือไปเอาตรงนั้นนะครับผม มือถือมันเล่นง่ายนะแต่ว่ากราฟิกมันอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ แต่รู้สึกว่าภาคใหม่นี้จะมีแดดด้วยนะครับเขาให้เรามาเอาตรงนี้นะครับ มาตรงนี้มาเอาของตรงนี้นะครับผม แล้วก็กดค้างนะครับแล้วก็ไปที่รูปฟันเฟืองนะครับ มันก็จะกางขาเครนออกนะครับ แล้วก็ ขับได้เลย เออขับยังไงวะเนี่ย ปึ๊บอ่านี่ผมกำลังยกขึ้นอยู่นะ ปึ๊บ อ่าแล้วก็เอาวางได้เลยนะครับผมแป๊บนึงครับแป๊บนึงอ่าแล้วก็ ยกโยกไปนะครับยืดออกไปยืดครับผมผมยืดครับผมเปลี่ยนมุมกล้องก็ได้นะครับ นี่ยืดเลยครับผมยืดเลยสวัสดีครับภาคสาม อ๋อใส่ไปตะขอดูตะขอไกลๆนะทำไมมันวางล้มขมำอย่างนี้วะเนี่ย คือกราฟิกมันทำไมมันภาพมันแตกอย่างวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่าโอเคเขาบอกว่าให้เปลี่ยนเอา เออผมก็เปลี่ยนแล้วนะกราฟิกมันดูมัวมัวกันไปไหมคุณผู้ชม ผมก็มองว่ามันมัวอยู่นะ มันแตกเกินไปไหมอ่ะไม่น่าแตกหรอกมั้ง เออ อ่าพออย่างนี้เราก็วางวางได้เลยนะครับ มันจะมีลูกกลมๆนะครับเหมือนกับว่ามันไม่รู้ว่าผ้านี้มันลบได้หรือเปล่านะ เออน่าจะปิดได้นะ ดีเป็นไง หลังจากนั้นเขาบอกว่าให้เราอ่าไป เก็บเครนนะครับผมผมเล่นบนมือถือไงอ่าเอาล็อกก่อนล็อกก่อน แต่ว่าภาคไอ้ภาคนั้นมันไม่ต้องล็อกไง อ่า reset นะผม กดใช้ในการกดค้างนะครับ รอคำสั่งก่อนนะเพราะว่ามันอยู่ในช่วงสอนอยู่ นะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันอ่าเขาให้ไปโอเค โอ้ดูดูดูตรงนี้มันจบก่อนวะ นะครับผม ผมจะยาวไปเลยนะครับเริ่มเล่นตั้งแต่แรกยาวไปเลย รู้เล่นกี่นาทีก็ไม่รู้นะ อย่างต่ำก็สี่สิบนาทีแล้วมั้ง นะครับผมยาวๆไปเลย ชิวๆด้วย ดีฟแหมต้องไม่รู้เดินหน้าเข้าหรือถอยหลังเข้านะ จอดในกรอบครับจอดในกรอบ จอดให้ตรงกรอบนะครับ จอดไม่ตรงกรอบบางคนก็จอดไม่ตรงกรอบมันก็ภารกิจมันก็ไม่ผ่านนะ โอเค อ่า ปึ๊บผมผมเอ้ยปิดอินเทอร์เน็ตได้หรือเปล่าวะ ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน ปึ๊บ โยกเลยครับโยกเลย อย่าลืมนะเราต้องปลดล็อกเชือกก่อนนะครับ เราต้องปลดล็อกไอ้นี้ก่อนนะ ปลดล็อกเชือกก่อนนะอ่ามันถึงจะมันถึงจะยกได้นะครับ อ่าอ๋อเขาบอกว่าให้เราเอา เขาบอกว่าให้เราเอาวางไว้ข้างล่างก่อนแล้วกันนะครับวางไว้ในกรอบก่อน เกมนี้ไม่สามารถลงรถได้นะครับเขากักไว้ให้ภาคภาคคอมไงผู้ชม ไม่สามารถลงรถได้นะครับ วางในกรอบสีเหลืองก่อนนะครับ วางตรงไหนก็ได้นะครับ เขายังกักไว้อยู่ยังกักไว้อยู่ นี่ปึ๊บ จัดไปครับจัดไป ถึงหรือเปล่าเนี่ย ถึงอยู่นะ โอเคอุ้ยไกลจังวะ เขาจะเอาไปแปรรูปก่อนใช่ปะอ๋อแปรรูปเป็นไม้เป็นเป็น เป็นเศษไม้นะครับ นี่เขาเราก็จับ ทำการเอายกขึ้นเลย ผมชอบใช้รถขุดมากกว่านะครับ นี่สามารถหมุนได้นะไอตัวเล็กๆสามารถหมุนหมุนหมุนไม้ได้นะครับ อะไรวะเนี่ยเฮ้ย มึงอะไรเอ้ยอะไรของพี่เนี่ยเฮ้ย โอ้ยกยกดันขึ้นลง อะไรวะ ขับงงงมันขับไม่เหมือนภาคในคอมอ่ะ โอ้ยผมไม่แน่ใจว่าผมเคยลงเกมนี้ใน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  ในเอ่อในภาคในในนี้หรือยังนะครับในในในช่องนี้หรือยังนะผมลืมเหมือนกัน น่าจะยังมั้ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะ ปึ๊บอ่ะ ปึ๊บเอาละโอ้โห จัดไปเลยเดี๋ยวผมเล่นยาวๆเลยนะครับลงวิดีโอเดียวไปเลย อยู่ยาวๆไปเลย แล้วก็เอานี้วาง อ่า เนี่ยเริ่มเล่นตั้งแต่แรกเลยนะครับผมภาคสามนะภาคสามนี่ไม่ใช่ภาคสี่นะ เรามาเพื่ออำลาเขานะครับ นี่ครับบรรยากาศเก่าๆเพื่ออำลาเขา เขาอาจจะ เออ เขาอาจจะแบบว่า เคยเราเคยผ่านมาไง เขาเราก็จะอำลาเขาแต่เขาไม่ได้ไปไหนนะครับ เก็บครับผม แล้วก็เก็บให้เสร็จเรียบร้อยนะครับอ้าวเขาวาร์ปไปแล้ว โอเค แล้วก็ อ๋อเขาบอกว่าบ้านกดมาที่บ้าน กดมาที่อ่าอะไรวะ กดมาที่รถแล้วก็ยังไงต่อ กด กดอะไรกดอะไรวะ กดเข้าบ้านเหรอมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย แค่เนี้ยอ๋อเราขับรถไปตรงนั้น อ๋อเขาบอกให้เรา reset ใช่ไหม ไม่รู้อ่ะ ก็กดกดไปดูรถเฉยๆเขาให้กดไปดูรถเฉยๆนะครับไปไปไปแหมมันไม่มีแต่ให้เรากดเลยผู้ชม ไม่มีไม่มีแต่ให้เรากด เขาบอกให้เรามาจอดรถนะครับ เสร็จเรียบร้อยจอดให้เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับภารกิจนี้ โอ้ง่ายอย่างวะมันง่ายไปหมดเลยเว้ย เสร็จเรียบร้อยครับเลเวลหนึ่งแล้วโอ้โห เดี๋ยวงานมันจะรับให้ต่อเลยนะครับ เห็นไหมงานมันจะรับให้ต่อเลย เอ๊ะเป็นไง ว้าวพระอาทิตย์สวยงาม ไปไหนต่อ อ๋อเลเวลหนึ่ง กดค้างที่เลเวลนะครับแล้วก็เขาสอนไป up skill นะครับเราจะ up ตัวไหนก็ได้ครับผมว่าเป็นรถขุดแล้วกันนะครับ อ่า อ่าอันนี้เขาบอกว่ากดที่ map กดค้างนะครับ เขาให้เรา warp ว่าน่าจะ warp ไปที่ร้านขายรถนะครับ อืมเอา ผม warp ไปเลยแล้วกันนะครับผม ใช่หรือเปล่าไม่รู้ ให้ <laughs> warp เลยให้ mark ก็ไม่รู้เนี่ย เขาให้เรามา อ่า ซื้อรถนะครับมาสอนซื้อรถ ถึงมาจอดตรงนี้นะครับตามที่เขาบอก แล้วก็เราก็จะทำการ กดค้างที่รูปอ่า รูปไอ้นี้เลยนะครับเรา เราก็จะซื้อเป็นหน้าตักหลังขุดแล้วกันนะ Bobcat ก็ซื้อได้แล้วนะแต่ว่าเงินเราไม่พอไงเฮ้ยยังยังซื้อไม่ได้นี่หว่า เออโอ้เสียงหมดแล้วพระเจ้า อัดถ่ายคลิปเยอะไปหน่อยพระเจ้าเอ้ยอ่าเราก็มาซื้อหน้าตักหลังขุดนะครับเพราะว่าไอ้นั่นเขายังไม่อนุญาตให้เราซื้อนะครับนี่เลยนี่ก็คือรถหน้าตักหลังขุดฮ่าฮ่าฮ่า แค่นี้ จากนั้นเราก็เขาให้เราเปลี่ยนไปขับหน้าตักหลังขุดนะครับนี่แล้วเราก็ ทำการอ่า warp นะครับผม warp ไปที่บ้านมันจะไม่เสียเงินนะครับ warp ไปที่บ้านเราจะไม่เสียเงินนะไม่ว่าจะอยู่ไกลขนาดไหน warp ไปที่บ้านจะไม่เสียเงินนะครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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  มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับ นี่คือโอ้โหบรรยากาศแรกๆที่เราได้ขับรถขุดอะสมัยนั้นคือแบบตื่นเต้นมากนะครับ เขาบอกให้เราไปจอดในกรอบนะครับคุณผู้ชม จอดอยู่ในกรอบนะครับ ปึ๊บ อู้ตอนนั้นผมเล่นอ่ะแบบโอ้โหจนเครื่องร้อนอ่ะได้โทรศัพท์มาใหม่แล้วมาเล่นอ่ะโอ้โห สุดจัดอ่ะตอนนั้นอ่ะ อันนี้ iPhone สิบห้าโอ้โหสบายครับเล่นเกมนี้ แล้วก็ตั้งค่าครับผม คนดูน่าจะเล่นกันเป็นหมดแล้วมั้งเขาสอนขับรถขุดนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวมันขับแปลกๆวะเดี๋ยวกันนะแป๊บนึงนะ เอามันก็ ไอ เอส โอ ไม่ใช่เหรอวะตรงไหนวะเอ้า ไอ เอส โอ มันขับแปลกๆวะ เอาเป็นดึงอาร์มได้ไงวะเนี่ยเฮ้ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่โอ้มันต้องอันที่สอง เออมันต้องอันนี้ นี่เป็นไง แป๊บนึงนะครับคุณผู้ชม เขาบอกให้เราขุดตรงนี้นะครับ ขุดเลยครับขุดเลยอ่าเราจะขับรถหน้าต่างหลังขุดนะครับคุณผู้ชม นี่นี่คือ เขาเรียกว่าเป็นบรรยากาศแรกๆที่เรามาขับรถหน้าตักหลังขุดเลยนะครับ เราไม่สามารถลงรถได้หรือเข้าโหมดกล้องถ่ายภาพได้นะครับก็ เป็นอีกอย่างหนึ่งที่น่าเสียดายนะครับ ผมจะทำเป็นวิดีโอเดียวเลยนะอันนี้นะวิดีโอนี้นะ มา โอ้โหแม่งขับยากยิ่งเป่งแล้ววะ ฮะ โอ้จิ้มลงยังไม่ทันทำอะไรเลยแม่งภารกิจสำเร็จแล้วเหรอ อ่ะ ปึ๊บ ขับยากจริงนะแต่หลังขุดอ่ะ นี่เราเจอท่อนะครับ เลท่อหล่อเทโอ้ยหล่อเทนะครับผม เราเจอท่อเราเจอท่อ เราสามารถเอามุมมองนี้ ไม่รู้เห็นเห็นน่าจะเห็นอยู่นะมันอาจจะมีขอบดำบนล่างนิดนึงนะครับผู้ชม ขอบบนล่างอ่ะ ปึ๊บโอ้แม่งขุดอย่างยากเลยว่ะ อ๋อได้มันขับยากนะมันขับยากจริง จะเสร็จแล้วครับผมดูหลอดสีเขียวข้างบนนะครับ บางคนมันก็ไม่รับภารกิจต่อนะครับอ่า คือ บางคนมันก็รับต่อไง เราต้องผ่านช่วงแรกๆนี้ไปก่อนนะครับ เราจะยกเลิกก็ได้นะครับ โอ้โหเสียงรถขุด <laughs> เสียงหน้าต่างหลังขุด อ่าเสร็จแล้วเรียบร้อย เขาบอกว่าให้เราออกจากบริเวณตรงนี้นะครับ เอาเอารถออกนะครับผม โอเคแล้วก็รถเดินออกนะครับมันไม่ยากอะไรเลยคุณผู้ชม เรียบร้อยเห็นไหมเขาก็จะเอาท่อมาวางให้เรานะครับ ที่จริงเราต้องไปซื้อเองนะครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็นกรอบสีเหลือง เอาเขาบอกว่าให้ยกท่อขึ้นไปวางไว้ข้างบนนะครับ วางไว้ในกรอบสีเหลืองนะครับ เราลองตั้งขาก่อนแล้วกันนะครับตั้งขาก่อน ตั้งขาไปก่อน ปึ๊บอ่าแล้วก็กดปั๊บแล้วก็ยกขึ้น ปึ๊บ โอเคเรียบร้อยแค่นี้เองไม่ยากเลยนะครับผม เฮ้ยเรียบร้อยตึงตึงตึง แล้วเราก็จะทำการ อ่าเปลี่ยนท่อนะครับเปลี่ยนท่อ เอาจากท่อสีแดงเป็นท่อสีเขียวได้ไงวะเนี่ยลูกพี่ อะไรวะเนี่ย ปึ๊บ เดี๋ยวภาคสี่ผมก็จะพาเล่นแบบนี้นะครับ เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยนะครับผมเราต้องไปไถถมนะครับทีนี้ อ่าเขาบอกว่าให้เรารถไปจอดไว้ตรงนั้นนะครับผมแล้วก็ทำการเก็บขาเรียบร้อยนะครับ ขาจุงขาช้างอะไรก็เก็บไปให้หมดนะครับผม ช่วยมาแล้วมาแล้ว โอ้โหหักเลี้ยวเยอะกันไป จอดให้ตรงนะครับนี่จอดจอดถ้าจอดถ้าเราจอดไม่ตรงมันก็จะภารกิจมันจะไม่สำเร็จนะครับ เราต้องจอดให้ตรงนะครับเขาบอกว่าให้เรา ไถถมบริเวณตรงนี้นะครับ เอากองดินตรงนี้ถมนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ขับยากมากๆนะครับ เพราะว่ามันอยู่ฝั่งเดียวกันกับฝั่งเลี้ยวไง โอเค ปื้อมันสอนเรายกอยู่ มึงจะสอนทำไมมันไม่ได้ยากอะไรเลยใครๆก็ขับเป็น อ๋อแนะนำว่าให้ล็อกมุมกล้องเป็นมุมนี้นะครับมันจะง่ายกว่า อืมอืมยากอะไรนักหนา เย้ย ขับยังยากเลย คือคนขับไม่เป็นมันก็มีนะผมยังขับไม่เป็นเลยเนี่ย ใครขับใครขับเป็นนี่คือว่าเก่งนะครับ เอาเสร็จแล้วเหรอ ยังไม่ได้เทเลย เขาบอกว่าเสร็จแล้วก็ให้เอารถออกจากตรงนี้นะครับ มันจะมีอยู่สองสามภารกิจมั้งสำหรับงานตัวนี้ เสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะภารกิจ เรียบร้อยจากนั้นเราก็จะทำการ มันก็จะรับภารกิจต่อไปให้เรานะครับผม ประมาณครึ่งชั่วโมงแหละนะครับผม นี่คือภารกิจสุดท้ายมั้ง ให้เราไปเปลี่ยนรถบรรทุกนะครับผมไปขับเอารถบรรทุกนะ จากนั้นเราเอารถบรรทุกไปที่ สถานที่ตรงไหน แล้วก็ดูนะครับ มันจะเป็นสีน้ำเงินอ่าเขาบอกว่าให้เราเอารถบรรทุกมาที่หน้างานนี้นะครับผมแต่ว่าไปที่บ้านนะมันจะไม่เสียเงินนะครับ ถ้าว่าไปที่หน้างานน่าจะเสีย นี่มาแล้วมาแล้วรถบรรทุกมาเอาอะไร มายกอะไรครับมายกอะไร จอดได้ตรงนะครับอ๋อรถบรรทุกมาเอาดิน จากนั้นเราก็จะ อ๋อทำการไปเปลี่ยนเอารถหน้าต่างหลังขุดนะครับผมเพื่อที่จะไป เราสามารถวาร์ปได้นะครับ นี่ วาร์ปได้วาร์ปได้ เอารถหน้าต่างหลังขุดไปจอดตรงนั้นนะครับคุณผู้ชม เออ คอแห้งแล้วนะโอ้โหเล่นนะ <laughs> ผมเล่นโคตรนานนะผมว่าถ่ายคลิปเยอะนะครับต้องต้องจอดให้ตรงจุดนะถ้าจอดไม่ตรงมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ แล้วตรงตรงจุดมันก็จะเป็นแบบนี้ เออรู้แล้วรู้แล้ว อ่าเราก็จะทำการอ่า ตักกองดินนะครับที่มันเป็นสีแดงออกนะครับ ถ้ามันเต็ม ถ้ามันเต็มหลอดของของรถตักมันก็จะเป็นสีเขียวเต็มหลอดนะครับ อ่าถ้ามันเต็มหลอดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะไปเทใส่รถดำนะครับผม สมัยก่อนเล่นไม่เป็นก็โอ้โห โคตรแบบซื่อบื้อนะ <laughs> ตอนตอนเล่นไม่เป็นก็แบบซื่อบื้อจัดเลยนะ ตอนนั้นอ่ะโอ้โห ขออนุญาตถ่ายภาพ ตอนเล่นไม่เป็นโอ้โหแบบโอ้โหไม่รู้ทำไงนะโอ้โหไปอย่างนั้นไปอย่างนี้ไม่รู้ทำไง เออแต่ตอนนี้เล่นเป็นแล้วนะครับ ยังไม่ลืมหรอกนะครับผม โอ้มันทำให้ผมมีวันนี้เลยนะผมเล่นเกมนี้ผมผมถ่ายเกมนี้แหละผมทำถ่ายเกมนี้ลง YouTube เนี่ยมันทำให้ผมมีวันนี้สามารถกดสองครั้งเพื่อเอ็กซเรย์ดูได้นะครับถ้ามันเป็นสีเขียวหมดมันก็จะ ถือว่ามันเสร็จนะครับ โอเค ถ้าไม่มีเกมนี้ผมก็ไม่มีเกมไหนที่ถ่ายลง YouTube ได้อะ เอาให้หมดนะครับ สามารถเล่นสองมงสองมือก็ได้ เอาให้เอาให้เต็มนะครับแนะนำว่าเอาให้เต็มอ่าเอาเต็มแล้วก็ ไปครับเทใส่เลย เปิดวิวอก็ได้นะนี่เปิดไซเรน ก็จะหมุนแป๊บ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 นะครับผม ไม่ต้องอันนี้ก็ได้ ขอแค่มันเทลง เฮ้ย พระเจ้าเอ้ยแม่งเป็นสีแดงอีกโอ้โห อันนี้หวังว่าอันนี้น่าจะเสร็จนะ ไปไป หวังว่าอันนี้น่าจะเสร็จนะ เสร็จปะเนี่ย เสร็จปะไม่เสร็จว่ะ ไม่เสร็จเอ้ยเกือบเกือบเกือบ เสร็จไม่เสร็จเราดูตรงหลอดสีเขียวมุมบนนะครับตรงนี้ตรงนี้อ่า ตรงนี้อ่า หลอดสีเขียวตรงรูปงานอันแรกอ่ะ ปึ๊บไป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  จัดไปครับจัดไป อะไรวะเนี่ยเฮ้ย จัดไปครับเสียจัดไปครับเสียโอ้ยมันไม่เสร็จสักทีวะ มึงไม่เต็มสักทีวะเนี่ย โอ้โหไม่ไม่เต็มเลยว่ะ โอ้มันเหลือตรงนู้นเป็นสีแดงแม่ ต้องต้องเอารถต้องถอยรถออกนะครับ เป็นสีแดงเลยเนี่ยตรงเนี้ยผมเทพลาดไง มันก็เลยลงพื้น งานก็เลยไม่เสร็จเลย <laughs> เสียเวลาอีก เอาถอยก่อนด้วย งานก็เลยไม่เสร็จเลยเหรอพระเจ้าเออ เออนะนี่เหลือกี่นาทีวะเนี่ย เพลินจัดโอ้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ก็มันก็จะเสร็จแล้วแหละคุณผู้ชม โอ้บางที่เอ้ยมีครั้งหนึ่งผมเล่นยี่สิบนาทีเลยเอ้ย สี่สิบนาทีอะวิดีโออะ ยาวสี่สิบนาทีเลยนะผม เออมันเหลือมันเหลือแค่นี้มันเหลือแค่นี้ เหลือแค่นี้มันเหลือแค่นี้ เหลือแค่นี้ก็ใส่ไปเลยเสร็จไหม ฮะ เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวดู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 งานงานบานปลายแล้วมันยุบมันยุบโอ้โหแล้วผมจะไปดินจากไหนมาเติมอ่ะ โอ้พระเจ้าเอ้ยมันข้ามได้ป่าวะงานบานปลายดิมันยุบอ่ะ เฮ้ยงั้นผมข้ามงานนี้ไปเลยแล้วกันนะเย้ยข้ามไม่ได้อีก พระเจ้าเอ้ย งานบานปลายดิมันยุบดูดิดูดิเห็นไหม โอ้โหแล้วมันมันยุบได้ไงวะเนี่ย โอ้โหเอาถ้างานบานปลายแบบนี้เราก็เอามาเทคืนได้นะครับ <coughs> งานบานปลายเขาเรียกว่างานบานปลาย งานบานปลายนะครับเนี่ยเห็นไหมยุบดินยุบมันก็เลยเป็นสีม่วงเลยเนี่ยเอ้ยสีส้มเลยเนี่ย พระเจ้าเอ้ย งานบานปลายจริงๆคุณผู้ชม โอ้โหประมาณนี้แล้วกันนะครับโอ้โห อ่ะหลายๆคนก็คงอาจจะเล่นเป็นแล้วแหละเดี๋ยวผมจะ อ่าไม่รู้มันข้ามไม่ได้ดิข้ามไม่ได้เลยนะครับดูดิ ต้องต้อง reset อย่างเดียวอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไป เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ อ่าคนดูก็น่าจะเล่นเป็นแล้วแหละนะครับผมสวัสดีครับ <laughs> มันมีบทด้วยมีเทหงเทหินมียกอะไรยังเยอะแยะนะครับเป็นภารกิจสุดท้ายนะครับผม ไปครับสวัสดีครับ